น่ากลัวใช่ไหม
เดี๋ยวมันนี่กูโยนนั่นตกเลยเดี๋ยวตีไม่ทันเขา
ตัวขาวไม่ค่อยมีอะไรนี่
ไม่
ก็มันตีกับเรามันไม่เท่าไหร่อ่ะวันนี้
ไอ้ว่ามันตั้งอย่างนี้มันจะเล่นเร็วหมดเลยไงถึงไอ้ว่ามันชอบแหละ
ใช่เล่นเร็วสู้มันกันไม่ได้
สู้ไม่ได้ พอพีไม่ไหล
พี่เก่งมาแล้ว
ผมแหมวันนี้ก็ปกติพี่กิน ลืมเลยรามที่เรา รับประกันเลยผมให้2 เซตเลย เออ ผมไม่ได้ด้วยวันนี้เสิร์ฟลูกเสิร์ฟเจียวมันหลอกก็เลยต้องแบบเสิร์ฟหลัง
ลองยาวๆ
เพื่อให้
ตีกันเร็วเกิน
แต่ว่าปกติผมมันไม่เร็วขนาดนี้เพราะว่าสนามมันลื่นผมก็ลื่นด้วยเข้าใจไหมมันก็ลื่นด้วยผมก็ลื่นด้วยดึงหลอกกันเลยคราวนี้ใครลงก่อนหลุดเลยใช่ไหมมันลื่นเลยอ่ะแต่อันนี้มันไม่ค่อยลื่น
ไปเส้นสามเส้นสาม เอาอย่าเป็นคิวขึ้นไปเลย
เหมือนในเคเลย
สวย
เอาไหมเอาไหม สวยแล้วสวยแล้ว
ตอนนี้คือการแลกกระบี่นะพี่
ผมชอบจังไงวันนี้ผมชอบวันนี้ผมชอบ
มันน่าตีเลย ครับ ปกติได้นะกระบี่ เสิร์ฟร้อยนะ
พอพี่อ้วน พอพี่อ้วน เจ็ดแม่เน็ตไม่หยุด
บุ้งจะยกยาวดีกว่า ยกยาวขึ้นไปก่อน นี่ไม่ใช่สไตล์ เราเลย ผมเราเยอะนิดหนึ่งเลย บางทีตีสเต็ปนี้ดีกว่านี่
เดี๋ยวยกให้เขา
จะไปแรง
เงยครับ
ตัวเนี่ยนะที่นั่งค่อยห่างอยู่
ให้อ้วนตีให้เหมือนในเคก่อนนี้
มือมันดีกล้ามัน
อ้วนลองตัดก่อน
ไม่นี่นะ
ร่างกายเป็นรองต้องเอาไสยศาสตร์เข้าช่วย
ถ้าเป็นเราเราสู้ได้อยู่ ยาวๆไปยาวๆงั้นได้ไหมไม่ต้องแรงมา ตัวแล้วเข้ายาวๆนั่นแหละ ไป มา ไม่ต้องเร่งเกิน ยาวๆไว้ ยาวไว้ ไม่ต้องไปเร็ว
ร้อยร้อยนั่นแหละ
ยาวไปรุ่น
ระวังตัดสิ
ยาวแบบนี้มันตัดไม่มีผลแล้วไม่ขึ้นไม่ลื่น ถ้าไปขึ้นขึ้นอันตราย
เออ
สนามที่ 2 การแข่งขันประเภทผู้ 140 ปี รอบชิงชนะเลิศ ระหว่าง
อ้ำอะไร
นาวาวิ
อะไรอ้ำ
บีเจ
มั่วอะไรอ้ำ
และลินเชาฟิก
ได้ไหม
กับพันตำรวจโทวิเลิศเทียนมนกุล สุเทพปัญญวัน กรรมการผู้ตัดสินคุณพรผลิต
นี่ขาวตีดี
แต่มันตีผมตีไม่ได้เลย
ไม่จะมาตีแบบนี้
วันนั้นก็ดีเดียวเวลา
เออ
มาตีตอนนี้ตีแบบนี้
ตีผมกระแทกใส่มันกระแทกใส่มันมันเคลียร์ลูกไม่ได้เลย คือผมกระแทกเร็วๆตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ทันเลย
ไม่ต้องไปเร็วกับเขา
สี่ห้าแต้มแรกอะบุ้งเมื่อกี้อะยาว
แต่ของผมมันตีไม่ได้กว่าของผมตีไม่ได้เสิร์ฟไม่ได้ด้วยของผม ยืนยิ้มอย่างเดียวเลย
ใครเสิร์ฟไม่ได้ใครเสิร์ฟใครเสิร์ฟ
พี่แมน
เออนั่นแหละ
คุณต๊อบแค่ตายเสิร์ฟติดเน็ตเอาแค่ตายเสิร์ฟโด่งกูไง
ใคร
ไอ้ลูกที่แทบมันเท่ากันแบบต้องไปหลอกออกกันเขาล้มแล้วลูกนั้นแหละ
เออ เออ เก
ลูกนั้นแหละ
กูจะตีพลิกแกพี่แมน
เอาคืนไปเลย ลูกนั้นแหละนี่17 16 อ่ะลูกนั้น
อีน้ำห่างๆนี่พออีน้ำห่างๆเอาเป็นแมนเซิร์ฟติดเซิร์ฟโด่ง
เอาเดี๋ยวครับ
อย่าด่า
อ่า
เยี่ยม
ไอ้ยาอ้ำ
อย่า
ไม่ได้ไม่เป็นไร
มาเอามา
บางจังหวะไม่ต้องเร่งมากนะบุ้ง
ไม่แต่ว่าถ้าสนามไม่ลื่นไม่เก่งต้นเราได้นะ มีโอกาสชนะได้ด้วย
มองแล้ว
อย่าไปเอานะตีคนเดียวอย่าไปด่าเอาคนเดิมเอาไปบุ้ง
ก็จะมาตีที่ไหน
อ้วนใส่เสื้อขาวเดียวพี่อ้วนใส่เสื้อขาวเดียว
เวลาตึ้งร่างไอ้เสือเข้าไปก่อน
ไม่ต้องใส่เสื้อแดงถ้าอยากชนะต้องใส่เสื้อขาว
ไม่ต้องไปด่ากับเขานะ จำ รู้ว่าด่าได้แต่อย่าไปเล่น
พวกนี้มันนกนากันเป้ง
เฮ้ย น้องจง
มันดัดดิ
สองคำนะเดี๋ยวนี้นะเรานะเราพาไปเลย
น้องจง
น้องจง น้องก็แล้ว
อะไรนะตัวทับอะไรนะ ตัว อะไรนะ
เลยตัวเท่าอยู่
โอ้ขนาดอยู่ในพับเร็วนะ
ตอนเช้าขึ้นนี้มันมาละเรามันเล็งโต๊ะนี้ละเรา
ไม่ติดอะไรกับขนาดน้องกันอยู่ในพับเร็วนะ
ไปดีเลยนี่นะ
เออ
เลยนะเอ้ยน้องพี่น้อง
มันแกะ
จบ
เดี๋ยว
เออ
ไม่เรายาวมันไม่
เออ จริง มันนี่มันตียาว
ถ้ามันแค่อย่างเงี้ยมันตีดี
มันถนัดแต่ว่า
เร็วแค่
เออ
พอถึง
ไหนเพิ่ง
อย่างเงี้ย
หลังนะ
เห็นเลยเมื่อกี้พันลูกเรือ
ข้างๆเนี่ยแม่งเก็บหมดอ่ะ แม่งลึกๆไปดิ
พอถึงหลังนะเห็นไหมมันตีเบาอ่ะ
ลึกๆ ยกไปเดี๋ยว
เมื่อกี้ ทีแม่ถ้าพี่เจนซีเมนเซิร์ฟได้นะเดี๋ยวนะเซิร์ฟได้ตีไม่เสียนะชนะเลย
เออยก เออ ให้ลึกไปดิให้ลึกไป ถ้าครึ่งเงี้ยมันเก็บหมด
เออมันก็ลึกลึกลึกไปเออ
โอ้ย
ถ้าครึ่งครึ่งมันเข้า
เร็ว
มันเก็บหมดอ่ะพี่
เร็วมากเลย
ซ้ายขวามันเก็บหมด
มันเป็นลิงนะ
ผมเจอต้น
ลุยพี่วัน
นะเจอผมทีนะ
ต้นใช่ไหมต้น มันฟาด
เอ้
ต้นฟาดแรงไงต้น
ย
ใช่
หนัก
เอ้
ใช่
ย
ต้นฟาดนั้นได้เก็บ ต้นฟาดได้เก็บจริง
เออต้นมันฟาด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 มันฟาดหลัก
ที่ต้นไม่ไปอย่างแรงตั้งให้มันฟาดอย่างเดียว
แม่
เยี่ยมปุ๊บ
แม่ เท่าไหร่นะ
ไปไม่พอไม่พอ
สามารถยาวเลย
96 ลง
คือตรงนี้
เจ้าบ้านนี่เราเจ้าบ้านนี่
อ๊บ
หมดแล้วเสื้อขาวหมดแล้ว
เออ
เฮ้ย
เอาตัวนั้นไม่ดีบุ๊ก
เสื้อขาวหมดแล้ว
ทุกตายครับทุกตายมันก็ตายเด็กเหมือนเสือนี่มันจะว่าไง
เห็นขึ้นยาวๆอย่างนี้เห็นปะไม่อยากทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เยี่ยม
ปุ๊บไปแล้วเลย
มันเร็วอะไรกี่
มันเดิมมันเดิม
มันเร็วอะไรกี่ที่ตัวมัน
เสื้อขาวหมดแล้วปุ๊บ
โคตร โคตรไม่ลง โคตรแข็ง
ไม่ทัน
มาจากไหนพี่
อะ
เอ็มมึงมา
อะไร
ขายรถพี่ขายรถได้ไหมวันนี้
อะไรนะ
มีลูกค้ามาดูรถไหม
ไม่มีไม่มี
แล้วพี่เรียกหาได้ไหม มอไซค์
ยังเลยหาเจ๊หาอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันมีแต่รุ่นใหม่ๆมันมีแต่ตัวใหม่
ทำไม
ตัวใหม่
อ้วกแล้วอ้วกแล้ว
7-8 หมื่นแล้ว
ใช่
ไปว่า
ไปอ้วกแล้วไปอ้วกแล้ว อ้วน อ้วนไปล้างเลยไปล้างเลย
แพ้แพ้
ได้ถึงเวลา
แพ้เหรอ
11-6 ใช่ไหม
เม็ดนี่เม็ดแล้วเสื้อขาวเม็ด
เนี่ยกับผมก็3 เซตแล้วเมื่อกี้
เออ
ผมก็3 เซตกับมันแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ยังไง
6 เท่าอ่ะพี่เก็บเซต3แพ้เจเป็นเจ็บอยู่ที่สองอยู่ที่
สวยเดินเลย
ไปบง
ความแดงก็ตามวิกฤตถูกแล้วทุก บางแดงเขาลมนะเนี่ย
ร้อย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 ปีโตเข้าชิงนะ
งั้น โดนนำ19-6ใช่ไหม
19
ใช่
รับมานะ
พี่โตไล่จาก16
ได้จาก
ไล่จากหก
6เป็น 18แล้วก็อันนู้น20-18ใช่ไหมติดลิ้นนะ แล้วก็ทางนี้ไล่เดียว นะเลย
เหี้ย
เปียดินหนึ่ง
สวยพี่วัน
ไปต่อยกันเองแล้ว
เอา
ทำโทษกันนะให้มันเล่งเดี๋ยวเจอเรา ทำเสร็จ
ไม่ออกแล้ว
ถูกต้อง ยาวถูกต้อง ถูกต้อง ยาวนะระวังตัด อยากเรื่องเล่นเลย
ลงไปเกิน
รูในเบอร์
ฮะ
รูใน
ลงในเออขานี้
เท่าไหร่ 74ไหม
ตีมาต้องวันเลย
75
ที่รู้นี่เพราะอะไรวะกูโดนมาเยอะไอ้สัตว์เมื่อวาน
อาทิตย์
โอ้ยกูเรียกมา
แกเดินตีแกไม่ลืนเลยเลยเหรอ
เออ
แกไม่ลืนเลยแกตี
เดินตีจริงนะดิ
เออยาวไป นี่ยาวว่าเรื่องเดียวอย่างนี้นะ
จับเลย
ร้อย
เอา
อาทิตย์แกไม่ลืนเลยแรกแกตีละ แกเดินตีนี่
เราก็ไปซื้อรุ่นแกมั้ง
เรา
ไม่แก 9 ปีนะที่9
ไปรัดไปรัด
ปีนี่ลื่นจริง โดนเดียว
อย่าเรื่องมายกไป ยกไปตัวเดิมเอาไปทีนี้ไป
เอาละ เออ เอาไปเอาไปเอาไป
หาจังหวะนั้นแหละ
ผมยืนตบพร้อมนั่งเลย ยืนตบไปตัวนู้น นู้นมาเลยอ่ะฟังนู้นมาเลยอ่ะ นะ มาเลยไหม ตัวหลานมาเลยไหม
เอาไหนครับจาน
ออกออกออก เอา
อาจารย์ อย่าพอนอย่าพอนยก ถ้าไม่ได้ขึ้นข้ามไปก่อน
กินเหล้ามันเนี่ยอย่าผ่อนอย่าผ่อนยก
เดียวการกินเบียร์อย่าผ่อนยกอย่างเดียว
ว้าว
ยกไป เอ้ยได้ดาวล่องนี่ดี
สวย
เออ สวยน้อง
ตัวนี้มันใกล้มาก
บอกแล้วคือบอกแล้ว ดู
อย่าประมาทนะไม่ฝากไม่ฝากนะ
ไม่เหมือนคู่เดียวนะ16เท่าไหร่วะ16-8อ่ะ
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่
16-8ไหม เออ8 16 8หรือ0นึ
ไอ้เสื้อขาวไม่ไหวแล้วไม่ทัน
ดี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 
อ๋อ11
7
อ๋อเซเว่นเดิน
7 18
11ไหมอ่ะ
เซเว่นหรือ
เซเว่นเหรอ เซเว่นไหมอ่ะเมื่อกี้มันหนุกไปแล้วมันหนุกไปแล้ว
ให้ไอ้ขาวออกลูกกันนะ
ว้าว
โอ้ ลอย
อะไรน้องฟังดูไลฟ์สดอยู่
โอ้7 11เหรอเซเว่น ช่างมันน่าอยู่แล้วไม่สนใจไอ้ย่า
ไอ้ยา
ถึงมาเลย
น้องฟังกินเล่นเลย ของแล้ว
12
เขาเวล
12ใช่ไหม
เขาเวล
2 17ใช่ปะ ใช่ปะ
อะไรเลยนี่
12 17
คือประมาณไม่ได้นะ อากแล้ว
อย่าลืมนะอย่าดาดเยอะ
ไอ้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ระวังเลยเมื่อกี้
ใจ
วันเยี่ยม
มันตีนะ
มันตีออกเลยนะ
โชคดีที่มันตี
เก่งนั่งดูเหมือนผมเลย
ผมก็ออกเมื่อกี้ออกเนี่ยเรา
8 8 8 2 เลยไหมนะเทพหล่นพื้นแล้วไหมอ่ะ
เฮ้ย
ใครวะ
ไหวไหม
หล่นพื้นแล้ว
ปิดเลยพี่พงษ์
หล่นพื้นแล้วนะเทพตี เด้งปุ๊บตีเลยเด็ด
หมดแล้วมันนุ่ง
เดี๋ยวอ่ะ
เส้น
กรรมการไม่จับ
อ้าว เสื้อข้าวมันหาปากแล้วนุ่ง
เฮ้ย
เออ ไหวพี่พงษ์ เสื้อขาวมันหาปากแล้วนุ่ง
เออ
เกม สวยครับสวยครับ